เด้งมาแวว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  วันนี้เด้งมีเรื่องจะมาถามแม่ๆด้วยค่ะ เด้งงงมากๆและสงสัยมากๆแต่เด้งถามแม่โจน่าแม่โจน่าก็ตอบไม่ได้ มีพี่สาวคนหนึ่งเขาบอกว่าเด้งดังแล้ว แล้วก็บอกว่าเด้งดังแล้วก็ต้องมีคนอิจฉา ก็ต้องมีดราม่า เด้งก็เลยงงอะค่ะแม่แม่จ๋า ว่าทำไมคนดังต้องกินมาม่าคะ ใครก็ได้ช่วยตอบเด้งที เด้งงงจังเลย ถ้าแบบนี้เด้งไม่อยากดังแล้ว ถ้าเด้งดังเด้งก็ต้องกินมาม่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปถามแม่โจน่าอีกรอบดีกว่าแม่แม่แม่ ทำไมคนดังเขาต้องกินมาม่าตอบเด้งหน่อย โอ้ยเด้ง เขาไม่ได้บอกว่ากินมาม่า เขาเรียกว่าดราม่า อ๋อ ดราม่า แล้วแม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋า ดราม่ากับมาม่า อันไหนอร่อยกว่ากัน โอ้ยเด้ง ดราม่ามันไม่ใช่ของกิน ดราม่ากับมาม่ามันไม่เหมือนกัน อย่าถามเยอะได้ไหม เดี๋ยวแม่ก็โทรหาหลวงตาซะเลยนี่ ฮะ แม่โทรหาหลวงตาทำไม แม่จะไปวัดเหรอ ก็จะให้เองนั่นแหละไปอยู่วัด ไปเลี้ยงไก่กับหลวงตา โอ้ดีเลยดีเลย เด้งอยากไปวัด เด้งอยากไปเลี้ยงไก่กับหลวงตาแม่แม่แม่ แม่โทรหาหลวงตาไวๆเลย เด้งจะไปเลี้ยงไก่ ว่าแต่ว่า ไก่หน้าตาเป็นยังไงอะแม่ แล้วหลวงตาเลี้ยงไก่ไว้ทำไมอะแม่ ตอบเด้งหน่อย ต้อนรับหมูเด้งสู่ครอบครัว GMM Music โห ก็เรียกกันได้ว่าความดังของน้องหมูเด้งเรา แรงดีไม่มีตกจริงๆค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะในเพจ ขาหมูแอนด์เดอะแกงและเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาก็ได้โพสต์ เรื่องราวแจ้งข่าวข่าวดีๆให้ FC ได้ทราบกัน เรียกได้เลยว่าลั่นทุกเวทีจริงๆค่ะน้องหมูเด้งเราด้วยล่าสุดก็ได้เซ็นสัญญา เป็นศิลปินค่าย GMM ไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ โดยทางเพจ GMM Grammy เขาก็ได้โพสต์เรื่องราวนี้ลงในเพจนะคะว่า ยินดีต้อนรับน้องหมูเด้งสู่ครอบครัว GMM Music โดยมีผลงานเพลงหมูเด้งหมูเด้งนะคะ ฟังน้องหมูเด้งไปพร้อมกัน ฟังได้แล้ววันนี้ทุกแพลตฟอร์ม เมื่อองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจับมือกับ GMM Music สานต่อกระแสซอฟต์พาวเวอร์ของน้องหมูเด้งเรานั่นเอง มอบโปรเจกต์เพลงพิเศษ 4 ภาษา ไทย จีน อังกฤษ และญี่ปุ่น ส่งความสุขให้แฟนคลับทั่วโลก ดาวน์โหลดฟรีกันได้แล้วทุกเครือข่ายนะคะ แล้วสำหรับแฟนคลับและบุคคลทั่วไปนะคะ เราก็ยังสามารถฟังเพลงและชมมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องหมูเด้งหมูเด้ง ได้แล้วนะคะทาง YouTube หรือสามารถดาวน์โหลดบริการเสียงเรียกเข้า ริงโทน และเสียงรอสาย ฟรีได้แล้วตามช่องทางในการดาวน์โหลด ส่วนช่องทางการดาวน์โหลดนะคะ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูในเพจกันได้นะคะ เพจขาหมู and the Gang และเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองค่ะ ก็จะมีลงรายละเอียดต่างๆไว้หน้าเพจเลยล่ะค่ะ เอาจริงๆนะคะ เราเข้าไปดูในเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เขามีกิจกรรมดีๆมากมายจริงๆค่ะ หลายๆอย่างให้เราเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ จริงๆตอนนี้หมูเด้งก็อายุครบ 4 เดือนแล้ว น้องก็รู้สึกว่าตัวโตขึ้นนิดนึง กลมๆ แต่ก็ยังคงความซนไว้เหมือนเดิม ก็ยังมีความน่ารักความดื้อความป่วนของน้อง แต่ล่าสุดเห็นในรายการรายการหนึ่งนะคะ เขาก็ได้มีการสัมภาษณ์พี่เลี้ยงกันและสอบถามเรื่องราวของน้องหมูเด้งนี่แหละค่ะ เพราะหลายๆคนคิดว่า เอ๊ะ ถ้าน้องหมูเด้งเขาโตแล้วเขายังจะป่วนเหมือนเดิมไหมนะ เขายังจะเด้งเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ได้รับเสียงยืนยันมาจากพี่เลี้ยงแล้วนะคะว่า น้องยังคงจะดีจะเด้งแบบนี้ล่ะค่ะ เราจะได้เห็นภาพซนๆของน้องหมูเด้งอีกประมาณ 1 ปีค่ะ พอครบ 1 ปีแล้วน้องเขาก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ก็เหมือนพี่ขาหมูนั่นแหละค่ะ เขาก็ยังมีความน่ารักของเขาเหมือนเดิม แต่อาจจะ ลดความซนไปนิดนึง ลดความป่วนไปบ้าง เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนรู้เนาะ เด็กกำลังจะโต แต่น้องเขาก็คงไม่โตไปเท่าไหร่ล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นฮิปโปแคระเนาะ แต่ยังไงแอดก็เชื่อว่าเขาก็ยังคงความน่ารักของเขาต่อไปล่ะค่ะ คงไม่ลดน้อยไปสักเท่าไหร่หรอก แค่ลดความดื้อความซนลงไปนิดนึง ให้พอให้แม่โจน่าได้สบายใจขึ้นมานิดนึงล่ะค่ะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่หลงรักความน่ารักของน้องหมูเด้งและอยากจะไปหาอยากจะไปสัมผัสความน่ารักด้วยตาของตัวเองก็ ยังไปกันได้เรื่อยๆนะคะ น้องยังคงจะเด้งได้อีกเป็นปีเลยค่ะ ยังคงจะซนไปอีกนานเลย ความน่ารักของน้องไม่ได้ลดลงเลยยังดื้อยังซนยังฉลาดเหมือนเดิม ความดื้อก็ไม่มีลด ความดังก็ไม่มีหยุดฉุดไม่อยู่กันจริงๆค่ะ งานนี้ พอเด้งเสร็จเด้งไปเด้งมาแบตหมดก็มานอนพัก เหมือนพวกเราละค่ะ เวลาทำงานเหนื่อยๆมาเครียดๆมารู้สึกแบตจะหมด เราก็ต้องไปดูน้องหมูเด้งเพื่อชาร์จแบต พอเวลาเหนื่อยมาล้ามา แล้วได้ไปเห็นภาพความน่ารักของน้องหมูเด้งแล้วมันก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาจริงๆค่ะ ทำให้ผ่อนคลายได้เยอะช่วยได้เยอะจริงๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงหมูเด้งหมูเด้งทั้ง 4 ภาษานะคะ ก็ลองไปฟังกันได้เลยค่ะ แต่แอดว่าภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นน่ารักมากๆ เข้ากับบุคลิกกับน้องหมูเด้ง สื่อความน่ารักของน้องออกมาได้ดีเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนแอปพลิเคชันนะคะ Open Chat Thailand เขาก็ได้มีกิจกรรมครบรอบ 5 ปี Open Chat เดือนนี้แจก photo set ของน้องหมูเด้งกันด้วยค่ะ ก็ลองเข้าไปเล่นกันได้นะคะ ไปร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ
เลยและหนูก็ไม่เคยเศร้า แต่ว่าหน้าหนูอะมันเป็นแบบนั้น
ไม่พูดเยอะละเจ็บคอ แบตเริ่มจะหมดเหมือนน้องหมูเด้งละ <laughs> เราไปดูความน่ารักของน้องเขากันดีกว่าค่ะ
แต่ว่าในหัวหนูอะคิดไปหมดเลย ว่าจะออกจากบ้านไปเล่นวิธีไหน ที่แบบให้แม่กลับมาแล้วเราไม่บ่นหนู หนูไม่ได้เศร้าเลย และหนูก็ไม่เคยเศร้า แต่ว่าหน้าหนูอะมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าในหัวหนูอะคิดไปหมดเลย ว่าจะออกจากบ้านไปเล่นวิธีไหน